ฝันเห็นกระบองเพชร คนในครอบครัวจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆไม่หนักหนา สิ่งที่คุณหวังไว้จะได้สมหวังดังคิด เหมือนเนรมิตได้ดังตาเห็น พูดจาต้องระวัง เพราะมีคนคอยใส่ร้ายป้ายสีอยู่ตลอดเวลา ความรัก คนที่คุณรักดูเหมือนจะเป็นที่ต้องตาต้องใจของคนอื่นด้วย ความรักหากมีปัญหากันก็ต้องค่อยๆพูดค่อยๆจา อย่าด่วนตัดสินใจพูดอะไรโดยไม่คิด เพราะจะทำให้คุณมานั่งเสียใจภายหลัง อย่าอยู่ใกล้เพศตรงข้าม เพราะมีโอกาสหวั่นไหวต่อกันสูง ดวงการเงินการงาน ช่วงนี้งานที่ทำหรือได้รับมอบหมายจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ไม่ติดขัดอะไร ระวังจะเกิดความผิดพลาดจากน้ำมือของคุณ เพราะว่าหลงเชื่อคนผิด อย่าเพิ่งลงทุนขยับขยายทำอะไรเสี่ยงๆได้ไม่คุ้มเสีย เลขนำโชค ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด เก้า ห้า สี่ สอง สอง เจ็ด สี่ เก้า สาม สอง
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ